สวัสดีครับอาทิตย์ครับ
ค่ะ หวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะสวัสดีครับอาทิตย์ครับเอามื้อนี้นะครับมาตามในทางของอาทิตย์เด้อนะครับ โอ้เราพัฒนาคือเขาคักเลยอาจารย์
ไอ้บ่แม่นลาวพัฒนาลาวอะ
ลาวส
หวย
สตาร์
ตาร์
ฮานอย
ลาวฮานอย
โอ้ เฮ้ยเราสตาร์กับห้าน้อยน้องวาดเนาะ
แม่นเขาเบิดแล้วฮานอย
อืมโอ้คือว่ามี
สาม
อาจารย์ฟันในตัวได้ก่อน
ไอ้ไอ้หกห้าสาม
หกห้าสามออกหกสามเนาะ
แม่นออกเบิดหกห้าก็ออกลาวพิเศษฮานอยพิเศษ
อืม
อืมแต่ก็ไปออกกันฮานอยวีพีสามหก
อืม
ไอ้อิหยังก่อน
ลาวสตาร์ออกหกสาม
ราชตาก็ออกหกสาม
หกสาม
อืม
อืมออกไปออกหอดสามตัวอันเล่าวทีวีป่ะ
แมน
ออกสามตัวหอดเล่าวอัน
ลาวทีวีออกหกสามหาลาวทีวีออก
อืมนี่ซี่คอมเมนต์อยู่บ้าน
แต่ผู้ใดคือ ผู้บอกไปผู้เพิ่นเล่นก็เล่นเนาะเพิ่นเพิ่นบ่เล่นก็แล้วแต่เพิ่นเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อืมใช้พิจใช้แบบว่าเบิ่งเออวิจารณญาณในการเล่นนะ
พิจารณา รับชม อืม
แม่นรับชมบ่แม่นว่า เออเพิ่นให้จั่งใดก็ก็เบิ่งเอานะ
อืม มันอธิษฐานเนาะมันได้
FC สรวย เออ FC สรวยที่จะได้ค่าปลาทูไหลดอกครับเขา
ครับได้โชคมันกะ
เมื่อวานเนาะ
บ่ได้มานำก็สิได้อยู่ดอก
แม่น
อืม
แม่นเพราะว่ามันไปถึงสี่เลยนะถึงสี่
อืม
สิ
ถึงลาวสตาร์ถึงฮานอยเนาะ
สี่น้อย
ครับผม
อืม
มื้อนี้เป็นเลขหยังอาจารย์เลขไทยเลขลาว
มันนี่ก็เรียกเล่าเลย
เลขลาวตั่ว
ลาวบ่
ลาวออก
ลาวสตาร์ฮานอย
อ๋อ โอ
อ้าว
้คือเก่าหั่นบ่
อืมแม่นมื้อนี้ก็ก็ฝันเห็นเกี่ยวกับเพิ่นมาเขียน
อือๆ
วันที่ยี่คือเอายี่สิบ
ให้ละ
โอ้มันเขียนให้ได้ถึงวันนี้
หก ยี่สิบหก
5286
อืมห้าสองแปดหก
เอา เอาบอกความฝันเนี่ยฟอฟอเรียกไว้ไร
เอามื้อนี้
เอาก็ฝันว่าเขาเจ้าเขียนแบบว่า เขาเจ้าเอานี่เด้อพะนะมื้อคืนที่ว่าผมหมอรวยแล้วแหละ
อืม
เออเออ
ก็นอนไปก็ภาวนาออกจากภาวนาหลังเที่ยงคืนบ่ที่ก็เว้าแล้วก็เออวันนี้เอาก็เลยอธิษฐานขอเพิ่นแหละขอลาวสตาร์ครับฮานอยคือเก่าแหละ
เออ อืม
เพิ่นก็มาเขียน5286
ห้าสองแปดหกเลย
แม่น
มันนี่สี่ตัวเนาะ
แม่นก็บ่รู้คือมาเขาเลยว่าอะ
คือ คือมาสี่ตัวแหม
คือแปลกแท้ซั่นเดะ
มันมันก็เคยออกมาสี่ตัวอยู่มันเคยฝันสี่ตัวอยู่
แม่น อืม
มันปกติของเพิ่นดอก อืมแต่บ่แน่
อืม
บ่แน่บ่ฝันไหมอาจจะเป็นล่าสัตว์ล่าพัฒนามื้อก็ได้บ่ฝันไหม
อืม52เป็น6เพิ่นเขียนให้
แม่น อืมบวกน้อยเนาะ
เขาก็แม่นทั้งน้อยแหละ
อืม
กะมื้อนี้ก็คล้ายๆว่าคล้ายๆมันอาจเพราะว่ามันสี่งวดติดแล้วเนาะรวยหานี่มัน
โอ้
จักจังไดอะนะ
ครับก็ก็ระวังเอาเนาะซื้อด้วยความระมัดระวัง
อืม เออก็แล้วว่าแม่นเพราะว่ามันมาสี่งวดแล้วทั้งลาวลาวสตาร์ฮานอยนะมันสี่งวดนี่แหละมื้อไอ้งวดที่ห้านะก็ระมัดระวังเอานะบอก
เออ
FC เพิ่นนะ
เออก็ให้มันออกก็ดีไปเนาะ
แม่นมันออกก็ดีแหละ
เออ เขาก็บ่สามารถรับประกันได้แต่ว่าก็
แม่น
อธิษฐานมาขึ้นเพิ่นเลยมาเขียนให้เป็นผู้ใดเหรออาจารย์ให้ฝัน
อืมเป็นพระวะ
โอ้ลักษณะเป็นภาพบ่
แม่นหลวงปู่เพิ่นทางไหนบุ
อืม เออเพิ่นเลยว่า เอานี่เตียนว่า
อืม เอานี่เพิ่นน่ะว่าเพิ่นก็ทิ่มให้เลยเพิ่นก็ไปเลยนะ
อืม อืม อืม
ก็ลองเบิ่งนะ
ครับผม
หามันเข้าอีกจักมื้อมื้อที่หาเนาะหางวดติดหามันเข้างวดที่หานะ แต่ว่าขอมื้อคืนนี่ก็ขอเพิ่นขอลาวสตาร์นะหาน้อยเด้อหลวงปู่นะปู่ย่าก็ได้นะบ่ได้ขอเหล้าสตาร์ไอ้ลาวพัฒนาดิ
ครับผม เออ อืม
มื้อแลงจั่งสิขอเพิ่นนะ
ครับกันแน่เนาะแปดหกกลับหัวแน่เนาะอืม
แม่นแล้วแต่ FC เพิ่นก็เจ้านะผู้เพิ่น
ครับตัวใด ตัวใดมี
ตาม
ตัวใดมีหกกับกันเก้าในเด้อพี่น้องเนาะ
แม่น
เพราะว่าอืมคือว่าจะกลับหัวหลายงวดเลยเด้อ
แม่นแต่ก่อนมันก็เมื่อวานนี่ก็ออกลาว
อืม
963เนาะลอกลาวสตาร์เนาะ
แม่น แม่นครับหกมันมากลับหัวนะของอาจารย์
อืม เราก็ต้องพลิกแพลงเอานะ แม่นเราก็พลิกแพลงเอา
อืมมาด้วยก็สิเขียนกำกับเก่าให้ใส่หัวหกให้
เขียนเลขเก้าน้อยๆไว้
เออเก่าใส่หัวหกเลยไหมให้เขาเจ้าฮู้ว่ากันน้ำเด้อจัง
แม่น
จั่งซี้ติ
ซี่นะเออ
แม่น
เออนะครับก็ถือว่าซื้อได้เบิดเนาะเทิงน้อยทุกน้อยเลยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นคือเก่าแหละเออคือมื้อวานนี่แหละ
ครับคือเก่าเลย ครับ
แต่มื้อนี้ก็ก็มั่นใจคือเก่าคือกันกับมื้อวานแหละมื้อวานยังบอกมั่นใจเลยนะ
อืม เออ
ก็มั่นใจคือเก่าแหละ
เออซื้อดีๆมีสิทธิ์สามตัวแตก
แม่นซื้อดีๆมีสิทธิ์
เออวาดกับแก้มตัวแตกแล้วผมผมซื้ออันเก้าผมซื้อเก้าอันหาสามไหม
ใช่
ได้จักบาทบ่ล่ะฮะ
อืม
ว่าแล้วซื้อมันตัวโยกเว้นหกสามมา
โอ้ ยายรวยบ่ได้จักบาท
ดวงได้หมดแล้ว
อืม <laughs> ก็บอกคือรวยว่าแหละเพราะว่าบอกแล้วทางนี้ถ้าข้อยเล่นยังแตะก่อนนะรวย
เออ
จนเจ้าไอ้เว็บปิดหนีข่อยแหละ
เออ
แต่ก่อนนะ แต่ว่าข่อยเลยบ่เล่นนะก็เลยปฏิญาณว่าสิบ่เล่นนะ
เออ โอ้
แต่แต่บอกได้นะแต่บอกบอกอยู่นะ
ให้ ให้หน้าทิศเรียนน่ะมันไม่ค่อยเข้า
แม่นถ้าข้อยเล่นนี่มันสิบ่ออก
โอ้นาทีแล้วว่าให้ใจ FC นี่จะบ่เรียนเองเลย
บ่บ่เล่น
โอ้นะครับเอา FC
เห็นว่าเจ้าถามข่อยวันว่าเจ้าถือวันอาจารย์น่ะข่อยบ่เล่นนะรวย
อืม
เพราะว่าถ้าบอกแล้วข่อยสิบ่เล่นถ้าข่อยเล่นมันสิเพี้ยนไปแน่นะหรือสิบ่ออกเลยนะ
ครับ ครับก็เอานานาทิตย์แล้วบ่เรียนเด้อพี่น้องผู้ใดชมมันก็อย่าลืมนาทิตย์เด้อนะครับ สามารถให้กำลังใจเพิ่นได้นะครับ
อืมเมื่อวานอืม อืมเมื่อวานก็คือสิส่งมาหลายอยู่ดอกเมื่อวานเนาะ
แบ่งปันเพิ่นได้ ครับก็มีอันครูบาอาจารย์เพิ่นบ่มาให้ใส่เนาะอาจารย์เอาว่านเนาะ
แม่นเบิ่งโอ้ผมสงสัยอาจารย์ครูบาอาจารย์มันก็สิหนักอยู่แหละ
อ่า ทั้งเบิดบ่แม่น
มันถึงหนักอยู่แหละ
ทั้งเบิดบ่แม่นแต่อาจารย์เฮืออาจารย์เดี๋ยวเช้านี่จะน้อยได้โอนให้อีก500คะแนนเช้านี่เดี๋ยวโอนให้อีกวานเพิ่นก็โอนมาสองรอบสามรอบได้วานเนี่ย
ฮะ ครับครับครับ ครับผม ขอบคุณครูบาอาจารย์นะแม่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็สงสัยมันตามเล่าหาน้อยนะ
บ่เพิ่นว่าเห็นอาจารย์มันเข้าอีหลีมันซอบเบิ่งอะนะอ้ามันเข้ามาสองมื้อสามมื้อตอนนี้เพิ่นว่าเพิ่นได้นำตามอย่างเดียวเลยตามเทิงลาวสตาร์เทิงฮานอย
ครับผม
ตามจนฮอดแรงกักเพิ่นว่าโอ้เพิ่นได้หลายคักอยู่ว่านน่ะ
แม่นเพิ่นหมานอยู่ดอกเมื่อวาน
อืม
เพราะว่าวีพี่ก็บ่ออก36เนาะ
อืม
มันก็สิหมานอยู่แหละ เอางวดนี้ก็ขอให้ FC สรวยก็
ลองเบิ่งเนาะ
มันหมานทุกคนเด้อ
ครับผมก็ได้มักแนวทางของนาทิตย์เนาะอืม
อืม แม่นเอาไปพิจารณาเบิ่ง
ครับก็
มักจังแท่งบ่มักก็บ่แท่งเนาะแม่นบ่ล่ะ
ฝัน อืมมันบ่แม่นเลขคำนวณบ่แม่นเลขบ่แม่นเลขหยังเป็นเลขฝันเนาะอาจารย์เนาะ
จังเล่น แม่นบ่แม่นเลขคำนวณ แม่นบ่ได้ไปเลขคำนวณบ่ได้ไปเอามานำครูบาอาจารย์ใดทั้งสิ้น
เลข
เลขฝันเจ้าของ
ครับ สมัยเพิ่นบวชนี่ไงก็ว่าเพิ่นคักอยู่แล้ว
อืม
สมัยเพิ่นบวช
โอ้ยคันสมัยนั้นคันสมัยบวชเนาะถ้าเป็นปล่อยหวยก็มันคือสิคักอยู่หรอกแต่ว่าเฮาเป็นพระสายกรรมฐานเนาะ
เออ เออ
สรวยเนาะ
ครับผม
เรื่องมื้อนี้คือบ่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 บอกนะ
แล้ว
บ่เล่นนะ
มีแต่หมอรวยร้อยกินผู้เดียวช่วงนั้น ตอนนั้นหมอรวยก็ทันได้เฮ็ดคลิปเด้ทันได้เฮ็ดคลิปตอนนั้น
เพราะว่า แม่นสรวยบ่ทันได้คลิป
อืมไป
โอ้ยถือว่าถูกอีหลีเดะ
เพราะว่าตอนเป็นพระก็บ่กล้า เพราะว่าเป็นสายวัดป่าเนาะมันก็สิมาแนวหมู่นี้ก็บ่ได้อะนะ
เออถือต้องก็ สมัยนั้นนี่สร้างวัดอาจารย์เราอยู่ทังพูทางนครพนมก็ไปซอยเพิ่นสร้างวัดสร้างว่าเพิ่นก็ฝันได้เพิ่นก็ให้ก็ถือน้ำเพิ่นพอได้ได้ใช้ได้ซอยได้สร้างวัดนั่นล่ะอืม
ตามพ่อแม่ แม่น อืมจนแล้วเสร็จแหล้วเนาะ
เออแล้ว
เว้ย
ก็พากันจนแล้วพุ่นล่ะวะ
ก็ อืมก็บุญบารมีสรวยแหละอาศัยสรวยหมอรวยคือเก่าแหละแต่ก่อน
เออเพิ่นเป็นพระ
ติงคิงบอกกับหมอรวยหมอรวยแหละ
เพิ่นเป็นพระครับเป็นผู้ไปซอยอะนะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็แบ่งอยู่เพิ่นฝันเพิ่นก็ให้อยู่ก็ในสมัยนั้นก็บ่เป็นเลขหลายเดี๋ยวตัวละร้อยตัวละ50นึงเออมันคนใจใหญ่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
เอ้ยมันใจใหญ่
โอ้ยถ้าข่อยถ้าข่อยเล่นถ้าสมมุติถ้าข่อยเล่นเนาะ
ครับ
จังเมื่อวานนี่โอ้ยข่อยบ่ได้เงินบ่น้อยเดะ
อืม
อืม จนเว็บไอ้ <laughs> เว็บเว็บโกงก็มีเนาะสรวยเนาะ
เออ นะครับ เอาก็ถือว่าเป็นสุดยอดเลยสำหรับนาทิตย์เด้อนะครับ
อืม
เอาตามนี้นะครับ เออ
ครับผมกับฝาก FC เบิ่งนั่นแหละครับ
เพิ่นฝันว่าพระมาเขียนให้เป็นพระผู้เฒ่าบ่ครับพระคุณหนุ่ม
แม่น พระผู้เฒ่า
เขียนให้เอานี่ว่าติเพิ่นว่า
แม่นเขียนให้สี่ตัวเลยดิสิเออห้าสองแปดหก
ห้าสอง ห้า ห้าสองแปดหกเด้อนะครับ เออ
แม่น
ตัดให้ห้าสองแปดหกสองแปดห้าหกสองหกห้าแปดแปดเก้านะครับ ตัวใดติดเลขหกกับกลับเก้านำเลยเด้อนะครับ สามารถซื้อได้เบิดนะในนี้นะ
อืมพิจารณา FC เอาแม่น
เออก็พอดีนาทิตย์ก็ว่าอยู่วัดนี่กำลังสร้างสิมกลางน้ำเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เป็นครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดสร้างนั่นนะปอกก็นาทิตย์เฮาเพิ่นก็ซอย ไปซอยเฮ็ดซอยสร้างนะครับ เป็นอืมว่าไงเป็นญาติกับครูบาอาจารย์เนาะเออก็ก็ร่วมสร้างตั้งเป็นภาพพุ่นล่ะจังซั่นได้แล้ว
แม่น
หลายล้านพุ่น10 ล้านพุ่น
แม่นถ้าเป็นพระผู้ถ้าเป็นพระผู้ใดร่วมสร้างเพิ่นก็ได้
เป็น10ล้านพุ่นว่าอาจารย์
แม่น
ก็ยังขาดอีกหลายอยู่ แต่ว่าพอเพิ่นสึกออกมาแล้วก็ก็ยังเฮ็ดสร้างซอยพระอาจารย์คือเก่าเออถ้าพี่น้อง
ครับ บ่หนีไปไสดอกก็อยู่นำเพิ่นแหละติดตามครูบาอาจารย์ไปคือเก่ากับเสบหมอรวยแหละ
ครับ เออมาเลยก็ไปซอยสร้างคือกันนั่นแหละให้มันแล้วล่ะ
อืมบ่เคยหนี
คิดว่า
ดอก
อืมเอาก็ให้ซี่โชคหมานเพื่ออยากทำบุญนะครับ สั่งสีมผู้ใดอยากให้อาจารย์เพิ่นไส้นะก็ก็มีโชคก็ต้องค่อยว่ากันเนาะ
ครับผม
อ่าขอบคุณนาทีได้หลายครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ